ก็สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการกินข้าวผัด คือทีเนี้ยเราไปออกไปกินข้างนอกไม่ได้ร้านอาหารเจ๊ง ทุกอย่างบุฟเฟ่ที่ผมชอบกินหมูกระทะอยากกินก็กินไม่ได้ ร้านชาบูก็อยู่ไม่ได้นะฮะผม ก็เป็นกำลังใจทุกคนเราก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาไงเราก็ต้องพยายามปรับตัวให้ได้นะครับผม แล้วก็ ผมก็ ไม่รู้ว่าอนาคตเราก็จะตกผมก็จะตกงานอีกเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเราก็พยายามทำคลิปมาเรื่อยๆนะฮะเพราะว่า เพื่อให้เรามีคอนเทนต์แล้วก็มีรายได้ในการเลี้ยงชีพตัวเองด้วยนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนก็ช่วงนี้ เราลองหางานที่เกี่ยวกับพวกออนไลน์ หรือว่าการขุดเหรียญกันอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นรายได้ของเรานะฮะที่เรา ลดความเสี่ยงของเราเราจะได้มีรายได้ด้วยนะครับผมโอเค คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการกินข้าวผัดนะฮะ อันนี้คือกล่องแรก ผมจะซื้อทั้งหมด 9 กล่องนะฮะ 9 กล่องของคลิปนี้นะฮะ แต่ละ 9 กล่องเนี่ย จะกินไม่เหมือนกันแต่ละเจ้านะฮะ เพราะว่าผมอยากรู้ว่า เวลาผมสั่งข้าวผัดน่ะ แต่ละเจ้าผัดเหมือนกันไหมนะครับ อันนี้ก็คือกล่องแรกนะครับผมดู โอ้ข้าวผัดเมื่อก่อนมันจะต้องมีหัวหอม แต่เจ้านี้มีมะเขือเทศด้วยนะฮะ มีผักมีคะน้า เดี๋ยวผมให้ดูก่อนเลยว่ามันมีอะไรบ้าง มีผักมีข้าวผัดมันต้องมีมะนาวด้วย มะนาวมาบีบให้มันเปรี้ยวๆ แล้วมันจะอร่อยมากเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาดูว่าแต่ละเจ้าเขาจะผัดเหมือนกันไหมฮะผม อันนี้ก็คอนเทนต์แบบว่าเราไม่ต้องออกไปไหนเลยอยู่ใกล้ๆกันแล้วกันนะครับผม แล้วก็ดูฝีมือ ผมก็จะเลือกร้านที่ผมกินประจำแล้วก็อร่อยอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะข้าวผัดก็ แต่ละเจ้าก็ฝีมือการผัดไม่เหมือนกัน สิ่งที่มันหอมที่สุดก็คือ พริกไทยนะฮะแต่ละ <coughs> พริกไทยที่เขาโรยข้างหน้านะแล้วก็มีมะนาวนะครับผม ในนี้ส่วนใหญ่ก็ส่วนเรื่องเนื้อก็แล้วแต่เราจะสั่งคือเขาก็ผัดเหมือนกันแหละ ใส่ซอสสีการผัด อันนี้ก็จะ แฉะๆหน่อย นะครับผม เป็นไงข้าวผัดโอ้ยหอมโอเคงั้นเดี๋ยวเรากินกันเลยดีกว่าว่ามันอร่อยไหม นี่ก็คือคำสุดท้ายแล้วนะฮะผม ก็อย่างที่บอกรสชาติก็แฉะๆหน่อย ก็อร่อยประมาณนึงนะครับ วันนี้ก็เป็นข้าวผัดกล่องที่2แล้วนะครับผมก็มาดูกันว่าเขาจะผัดเหมือนกันไหมแต่ละกล่องนะครับผมคอนเทนต์นี้ง่ายๆมากเลย ปึ้ง ดูเหมือนไม่ค่อยมีผักเลยนะแต่ว่าเขาใส่แครอทกับคะน้า น้อย น้อยมาก ไม่มีกลิ่นหอมพริกไทยแต่ว่า น่าจะใส่ซีอิ๊วเยอะมากเกินไปแล้วก็มีแตงกวาแล้วก็มีมะนาว เพิ่มเข้ามานะครับผมนี่มะนาว สภาพมันก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ย อันนี้คือข้าวผัดนะฮะผม แล้วก็อันนี้ผมสั่งเป็นเนื้อรวมแทนที่จะเป็นหมูนะครับผมแต่ละเจ้ามันจะมีสูตรไม่เหมือนกัน นี่มีกุ้งตัวประมาณหนึ่ง ให้ดูเลย <laughs> ตัวไม่ใหญ่มาก แล้วก็มีหมูมีตับมีอะไรพวกนี้นะฮะผม โอเคเดี๋ยวเรากินกันเลยดีกว่านะครับผม คำสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็จากที่กินรสชาติเนี้ย ไม่เค็ม ก็ผัดแบบไม่แฉะมาก แฉะแบบกำลังดีอ่ะ แล้วก็ พวกอาหารทะเลก็ น้อย มีนิดนึงแต่ก็อย่างว่าราคาประมาณ45 บาทนะครับผม ผมก็เลยซื้อพวกหนังไก่อะไรมาเพิ่ม <coughs> อันนี้แบบกรอบมากเลยนะฮะผม แล้วก็พวกผักคะน้าใส่มาพอดี ไม่เยอะไม่น้อย แล้วแต่คนชอบนะถ้าชอบกินผักก็ผักคะน้าเยอะผมว่าผักคะน้าน่ะผมเคยผัดแบบข้าวผัดแบบใส่เยอะมากละแต่ว่ามันไม่อร่อยเลยข้าวผัดต้องใส่ผักคะน้าน้อยๆนะครับผม แล้วก็ต้องไม่เน้นก้าน ถ้าใส่ก้านไม่อร่อย ก้านผักคะน้า นะครับผมก็แล้ว ก็ผัดดีประมาณหนึ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวคอยดูกล่องที่3ว่า จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลอง ผมจะเลือกร้านทั้งหมด9ร้านแถวแถวคอนโดผมเนี่ย มากินแล้วก็มาโชว์แต่ว่าผมไม่ได้บอกชื่อร้านนะผมจะสุ่มร้านมา เพื่อให้ดูว่าแต่ละเจ้าเขาผัดเป็นยังไงนะฮะ รสชาติเป็นยังไงด้วย นะฮะบางเจ้าเค็มบางเจ้าไม่อร่อยบางเจ้าอะไรอย่างนี้คือถ้าเกิดไม่อร่อยมากๆผมก็จะ ไม่ซื้อเลยแต่ว่าผมก็จะซื้อกินเจ้าประจำที่ทั้งหมด9ร้านนะครับผมแล้วก็เจอกันกล่องที่3นะฮะผมวันนี้ก็กล่องที่3แล้วนะฮะอันนี้จะเป็นใส่เหมือนกล่องเล็กหน่อยแต่ คุณภาพไม่เล็กนะฮะเต็มกล่องเลยใส่อันนี้จะเป็นข้าวผัดทะเลนะครับผมก็ มีแตงกวา มะนาวกุ้ง กุ้งตัวใหญ่กว่ากล่องที่แล้วอีกนะ จะบอกให้ว่ากุ้งมันตัวใหญ่มากเลย ก็เมื่อก่อนข้าวผัดนะมันจะต้องมีต้นหอมนะ แต่ที่ผมสั่งมาประมาณ3กล่องแล้ว ไม่มีต้นหอมนะ เดี๋ยวเราจะรอดูกล่องต่อๆไปจนกว่าจะครบ9กล่องว่ามันจะมีต้นหอมให้เราหรือเปล่า หรือว่ามันจะมีอะไร จริงๆข้าวผัดก็ผัดเหมือนกันหมด แต่ว่า ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่อะไรมากกว่านะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่า ก่อนมากินเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าในกล่องเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะฮะ แต่ว่ากล่องเนี้ยมันแน่นมากเลยเห็นปะ เต็มเลยอะเต็มมาก ก็โอเค เดี๋ยวเรามาคุยในกล่องดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง ก็ เนื่องจากกล่องที่มันเต็มนะ อันนี้ก็เป็นปลาหมึก ส่วนใหญ่ทะเลก็จะมีปลาหมึกกับกุ้งซะส่วนใหญ่นะครับผม แล้วก็เป็นข้าวผัด ก็จะมีคะน้าเหมือนเดิมนะ แต่ไม่มีมะเขือเทศอีกแล้วว่ะ ไม่มีหอม ปกติข้าวผัดมันก็ต้องใส่ต้นหอม โหปลาหมึกชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่กว่ากล่องนู้นอีก ดูดิ เป็นช้อนเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยก่อน คุยแบ่งเป็น2โซนก่อน เพราะว่ามันเยอะอะ กล่องนี้ก็40บาทเอง ข้าวผัดกล่องใหญ่นั้นที่กินตอนแรก ก็40บาท กล่องที่2ก็45บาทนะฮะ โอเค ทะเลเหมือนทะเลก็เหมือนกัน รวมทะเลก็40 45ก็ประมาณนี้ อ๋อมีมะเขือเทศ มีหน่อยหนึ่งว่ะ อันนี้เลย signature ของข้าวผัดคะน้ากับมะเขือเทศ มีหอมฮะ หอม ชิ้นเล็กมาก แต่ข้าวผัดอันเนี้ยสีนวล นวลแบบน่ากิน แล้วก็แฉะประมาณหนึ่ง แล้วก็มีกลิ่นหอมไม่ไหม้ด้วย กลิ่นที่แบบมันไหม้อ่ะ เดี๋ยวเราจะกินกันเลยดีกว่า อ่ะโอเคเหลือครับสุดท้ายแล้ว เน้นกุ้งล้วนๆ รสชาติของข้าวผัดเจ้านี้ก็คือ พอดีนะ แบบจืดๆหน่อยมีเค็มนิดๆ มีความไหม้ของข้าวผัดเวลากระทะคั่ว ก็โอเคอ่ะ ก็มันก็จะมีกลิ่นเสน่ห์ของมัน แล้วก็มีความเปรี้ยวของซอสมะเขือเทศ ถึงจะใส่ไม่เยอะก็เถอะนะ โอเค เดี๋ยวเราลองกินกล่องต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ อันนี้ก็คือกล่องที่4แล้วนะฮะ เจ้านี้จะเจาะรูหน่อยระบายความร้อนนะฮะผมเรามาดูข้าวผัดกันเลยดีกว่า ความพิเศษของเจ้านี้คือเขาแตงกวาแยกใส่ถุงนะฮะผมแล้วก็พริกน้ำปลา แล้วก็มาดูข้าวผัดกันเลย อันนี้จะเป็นข้าวผัดหมูนะฮะ50 บาท ราคามันก็ค่อนข้างแพงอยู่นะ สำหรับกินทั่วไป เมื่อก่อนเคยกิน30 40แต่เดี๋ยวแล้วเขาก็ไม่ให้ช้อนมาด้วย ก็คือจะมีผักคะน้า ในนี้นะ จะให้ดูว่ามันมีผักอะไรมั้ง มีมะเขือเทศนะฮะผม มีมะเขือเทศ แล้วหมูอ่ะ ชิ้นใหญ่มาก ให้ดูว่าหมูชิ้นใหญ่ไง นี่เลยหมู อันนี้คือหมูนะฮะผม แล้วก็ดูว่ามันมีผักอะไรมั่งนะ เดี๋ยวขอเคลียร์ๆดูก่อน มีต้นหอม ใส่ต้นหอมด้วยนะ แต่ว่าเป็นต้นหอมสับ แบบซอยแล้วนะฮะผม ไม่เยอะ แล้วก็มีหอม หอมนี่ด้วย หอมใหญ่ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนิดนึง แล้วก็รสชาติข้าวผัดมันก็จะเหมือนๆกัน โอเค เดี๋ยวเราไปกินกันเลยดีกว่า แล้วก็มาดูว่ารสชาติเป็นไง แต่ว่าอันนี้มันจะมีกลิ่นหอมติดกระทะ กลิ่นแบบเหมือนไม่ไหม้หน่อยๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นคำสุดท้ายนะฮะ หมูมันก็นุ่มมากเลย ก็จะบอกว่ากล่องเนี้ย รสชาติแบบจืดมาก แล้วก็ ใส่ต้นหอม มีความเป็นแบบ กลิ่นของต้นหอมเข้ามาแล้วก็กลิ่นไหม้ของกระทะ แล้วหมูนุ่ม พริกน้ำปลาก็ เติมเยอะไม่ได้เดี๋ยวเค็มนะ คือไม่ชอบกินเค็มนะครับผม แล้วก็มีคะน้ามี ไอเนี่ยมะเขือเทศ จะบอกว่ามะเขือเทศอ่ะเขาใส่น้อยมากเลย แบบเป็นชิ้นหั่นแบบเป็นชิ้นเล็กๆมาก มันก็เลยไม่มีความหวานในข้าวผัด ในของมะเขือเทศนะฮะ อุ้ยสะอึก โอเค เดี๋ยวเราไปดูกล่องกันต่อไปกันเลยนะฮะ กล่องที่5ว่า รูปร่างหน้าตาจะเป็นไง รสชาติจะเป็นยังไง แต่ละเจ้านี้จะผัดไม่เหมือนกันเลย ผมบอกเลยนะฮะ ข้าวผัด ผัด10เจ้ารสชาติก็ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็คือกล่องที่5นะฮะผม ก็ เจ้านี้จะผักหอมซีอิ๊ว เจ้านี้เหมือนจะใส่ซีอิ๊ว มีแครอทนะฮะ เจ้านี้แปลกหน่อยคือใส่แครอทด้วย เจ้าที่แล้วกล่องที่4อ่ะ เขาไม่ให้มะนาวมา แปลกเหมือนกัน 50 บาทแพง อันนี้ก็คือกล่องละ 45 บาท ก็กล่องใหญ่อยู่ประมาณหนึ่ง นะฮะ แล้วก็เต็มกล่อง แล้วก็มีคะน้า มีมะนาวแตงกวา อันนี้แตงกวาแบบน้อย อันนู้นเขาให้แตงกวาเยอะ หมูก็ชิ้นพอประมาณนะฮะ แต่ว่าเหมือนเขาจะใช้ไข่เบอร์ใหญ่อะ เวลาผัดก็เหมือนกับว่าเห็นไข่แบบชัดเจนมากกว่าเจ้าอื่นๆนะฮะ เจ้านี้ก็จะใส่แค่คะน้า แล้วก็แครอท มีนี่ปะ มะเขือเทศ เดี๋ยวขอดูก่อนมีมะเขือเทศปะ ไม่มีมะเขือเทศนะฮะ เจ้านี้ใส่แครอทเพื่อให้สีดูสวย ข้าวผัดเลยดูสีสวย ดูแฉะๆหน่อย รสชาติหอมซีอิ๊ว เจ้านี้หอมซีอิ๊วนะฮะ ได้อยู่ได้อยู่ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็ บีบมะนาวเลยก่อน กินเลยดีกว่า ก็โอเค อันนี้ก็คือคำสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็ไข่ก็จะไม่เห็นแบบชัดเจนเลย สีปนกับข้าว อันนี้ผัดนวลสวย สีแบบเหมือนสีของไข่อะแล้วก็หมูชิ้นประมาณเนี่ย เจ้านี้เวลากินแล้วก็มีความหอมของซีอิ๊ว เท่ากับสี่กล่องที่ผ่านมาไม่หอมซีอิ๊วนะ แต่เจ้าจะผัดสูตรไม่เหมือนกันนะ ผมจะบอกให้ ผัด10 คนรสชาติก็ไม่เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกล่องต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ โอเค ก็มากล่องที่6เลยนะฮะ อันนี้จะเป็นข้าวผัดต้มยำนะฮะ จะแตกต่างกับ ข้าวผัดที่ผมกินทั่วไป นะฮะ กล่องที่6เนี่ย ก็จะเริ่มมีความเผ็ดเปรี้ยวมะนาวอะไรอย่างนี้ คืออันนี้จะกินแบบมีรสชาติแบบ เป็นเครื่องของต้มยำนะฮะ ซึ่งแบบ กินแล้วน้ำลายไหล อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูข้าวผัดในประเทศไทยนะที่ ทำหลากหลาย มันมีข้าวผัดแกงเขียวหวานอะไรด้วย ก็ขึ้นอยู่กับแม่ค้าทำเป็นหรือไม่เป็นนะ แต่อันนี้เป็นต้มยำทะเล คือแบบกุ้งตัวใหญ่มาก ดูดิ50 บาท โอ้โหกุ้งแบบ เยี่ยมเลยอ่ะ ชอบเลยอ่ะ แล้วก็ปลาหมึกมีมะนาวด้วย รสชาติก็จะเผ็ดๆ แฉะ อันนี้ว่าผัดแฉะมาก ก็รู้สึกกินเหมือนเครื่องต้มยำ อันนี้ก็จะมีการใส่ผักคะน้าด้วย มีการใส่ผักคะน้า แต่ว่าไม่มีมะเขือเทศ มีมะเขือเทศชัดเจน แค่นี้ แล้วก็มีหอมด้วยนะฮะ มีหอมด้วย ทีนี้มันก็จะมีพวกข่าพวกอะไรพวกนี้ต่างๆนะฮะ เดี๋ยวเราลองดูในกล่องดีกว่า ก็ในกล่องนี้ก็จะมีกุ้ง2ตัว ตัวใหญ่มากเลยเห็นไหมครับ ปลาหมึก ดูว่าเราจะมีข้างในเครื่องมันมีอะไรบ้าง มีผัก แล้วก็มีมะนาว เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ขอคุยก่อนว่ามันมีใบมะกรูดด้วย แต่ใบมะกรูดเราไม่กิน มันก็ต้องมีข่ามีตะไคร้ ผมชอบกินปลาหมึกที่มันมีหนวดเนี่ยแหละ ก็ของน่าจะมีประมาณเท่านี้แหละฮะนะครับผม น่าจะมีประมาณเท่านี้แต่กล่องใหญ่มาก50 บาท เดี๋ยวนี้ราคาข้าวนี่30 บาทหาซื้อยากมากเลยจะมีประมาณ50 บาททั้งนั้นแหละ อันนี้ก็คือคำสุดท้ายแล้วนะฮะคำแบบเหลือกุ้งไว้ตัวเดียว ก็จากที่กินดูก็ รสชาติสู้แบบเหมือนต้มยำแซ่บไม่ได้นะไม่ค่อยเผ็ดเหมือนเขาจะลดเครื่องออกมาหน่อยแต่ว่าก็ยังคงมีสมุนไพรอยู่แล้วก็ มีความเปรี้ยว แต่ว่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แล้วแต่ร้านนะว่าเขาจะทำเผ็ดหรือไม่เผ็ดมากกว่าแต่ผมร้อนไง ระหว่างทำสตรีม ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับผม รสชาติมัน ก็ดีประมาณหนึ่งแต่ข้าวเละไปหน่อยนะอารมณ์แบบเหมือนข้าวผัด อารมณ์เหมือนข้าวผัดอเมริกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกล่องต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะผม มากล่องที่7นะฮะผมหูยเต็มกล่องเลยอะ ราคา40 บาท ก็ อันนี้มันจะหอมแบบพริกไทยนะครับผมอันนี้จะเป็นข้าวผัดเหมือนกันนะแต่อย่างว่าแหละสูตรแต่ละคนไม่เหมือนกันก็มีมะนาวมี ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะน้าโอ้โหกินไปกินมาลืมเป็นอัลไซเมอร์แล้วมีมะเขือเทศอุ้ยอันนี้เจ้านี้ให้มะเขือเทศใหญ่มากเลย ให้ชิ้นใหญ่อะ ปกติแบบเขาจะใส่แบบชิ้นเล็กๆนะฮะ แต่ไม่มีแครอทนะ มีหอมด้วยหอม มีหัวหอมด้วยนะครับผม เรามาดูว่ามีอะไรอันนี้ก็คือข้าวผัดหมูนะครับว่าจะสัตว์ข้าวผัดแหนมมาให้ดูแต่ว่าข้าวแหนมหมด ก็เลยได้แค่หมูมาแล้วกัน ก็มีอยู่แค่นี้นะครับผมก็ ที่เขาใส่แบบเครื่องที่เราเห็นฮะอันนี้ไม่นับเครื่องปรุงนะที่ใส่พวก กระเทียมหรือพริกอะไรก็แล้วแต่นะไม่นับนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามากินกล่องที่7กันเลยดีกว่าว่ารสชาติมันเป็นยังไงขอชิมก่อน มันหอมพริกไทยมากเลย ออกเค็มๆซีอิ๊วแล้วก็เผ็ดพริกไทย แล้วก็มีความหวานของมะเขือเทศ กินกันเลยดีกว่า ก็คำสุดท้ายแล้ว ต้นนี้ตัดต้นหอมด้วยนะต้นหอมเข้าไปผัด แล้วก็หมูนุ่มมากเลยแล้วก็มีความหอมของ พริกไทยที่เขาใส่อ่ะแล้วก็มีความเผ็ดนิดหน่อยรสชาติก็ จืดไม่เค็มมากเกินไป ก็อร่อยอยู่นะฮะ มันจะเห็นไหมว่าตรงเนี้ยมันจะมีเศษของต้นหอมด้วย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามีความเผ็ดของต้นหอมกับพริกไทยเข้ารวมกัน อร่อยอยู่อร่อยอยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกล่องที่8กันดีกว่าฮะก็มากล่องที่8นะฮะกล่องที่8เป็นข้าวผัด อันนี้จะต้องซื้อกินตอนคืนเท่านั้นเขาจะขายตอนคืน ข้าวผัดกล่องเนี้ยจานเนี้ยก็คือ มีผัดจริงๆนะประมาณ50 บาทคือเป็นข้าวผัดรวมที่แบบใส่กุ้งใส่ตับใส่ไส้ใส่อะไรก็ไม่รู้อะคือใส่แม่งทุกอย่างอะ คือมีหอยก็ใส่มีกุ้งก็ใส่มีตับก็ใส่มีไส้ก็ใส่เจ้านี้แต่สิ่งที่หนึ่งไม่ใส่ก็คือ ผักคะน้าไม่มีอะไรเลยมะเขือเทศก็ไม่มี มีต้นหอมอันนี้ไม่พูดถึงไส้แต่เจ้าเนี้ยผัดแปลกอย่างคือเขาใส่น้ำมันหอย แล้วก็หอมแบบกลิ่นไม่ไหม้อ่ะสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่รสชาติก็พอกินได้อ่ะ ก็แฉะๆมีรสชาติแบบ พูดง่ายว่าไม่จืดอ่ะ ข้าวผัดจานนี้นะฮะ ไม่จืดเลย ถามว่าอาหารเขาสดไหมก็สดนะเพราะว่าเขาทำหมูเด้งด้วย หมูแบบเป็นชิ้นใหญ่ๆนี่อันนี้คือหมูนะ หมู ชิ้นใหญ่ๆ แล้วหมูเขานุ่มมาก เดี๋ยวเรากินกันเลยดีกว่า รสชาติก็ประมาณนี้นะฮะ นะครับผมขออย่าพูดฮะติดทอม โอเคก็หมดแล้วอันนี้คือเขาให้ปลาหมึกแบบชิ้นใหญ่มากเลยน่าจะเป็นหมึกตัวใหญ่บางวันก็ชิ้นเล็กบางวันก็ชิ้นใหญ่ขึ้นอยู่กับว่า ของที่เขาหามาได้มีอะไรบ้างแล้วก็มีกุ้ง หนึ่งตัว ปลาหมึกนี่นุ่มมาก โอเคก็ รสชาติของข้าวผัดเนี่ยก็คือมีรสชาติเค็ม หวานหวานเพราะเขาใส่น้ำตาลแล้วก็มีใส่น้ำมันหอย แต่ไม่ใส่ผักเลยนะมะเขือเทศอะไรพวกนี้ไม่มีความหวานแบบนั้นนะไม่ใส่ผักเลย อร่อยอยู่ประมาณหนึ่งนะครับเจ้านี้ก็จะขายเฉพาะตอนกลางคืนก็ ซื้อกินบ่อยเวลาดึกๆนะฮะ นะครับผมใครติดฮะ ก็ฝนตกเดินไปเปียกฝนเลย <laughs> ไปซื้อมาเปียกฝนเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกล่องสุดท้ายกันเลยนะครับที่ผม สุ่มกินทั้งหมด9ร้านนะครับผมว่าข้าวผัดมันจะเหมือนกันไหม ก็กล่องที่9แล้วนะฮะกล่องสุดท้ายนะของ คลิปนี้กล่องที่9เนี่ยคือจะ เจ้านี้ก็ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างนะ แต่ว่าเห็นเขาขายแพงก็เลยไม่อยากซื้อแต่อันนี้ซื้อ40 บาทนะครับผม ก็เจ้านี้ก็จะใส่แครอทด้วยใส่หอมใส่ต้นหอม เจ้านี้ใส่เยอะเยอะอยู่แต่ว่าไม่มีมะเขือเทศนะครับ ไม่มีมะเขือเทศเป็นแครอทมั่งเป็นต้นหอมมั่งแล้วก็ เป็นต่างๆนานา เดี๋ยวให้ดูเลย รสชาติเป็นไง ก็ดีอยู่ กระแฉะ แต่ว่าเจ้าเนี้ยจะต่างคือ ใส่ซีอิ๊วแล้วก็ใส่น้ำมันหอยด้วยนะครับผม ก็จะหอมพริกไทยเห็นไหมว่ามีแครอทด้วยแล้วก็มีต้นหอม จะผัด อีกแบบหนึ่ง แต่ว่าไข่นี่จะเห็นแบบชัดเจนเลยเต็มเม็ดข้าว แต่ว่าไม่มีมะนาวให้อะเจ้านี้ไม่มีมะนาวให้นะ กินข้าวผัดแบบบางเจ้าก็มีมะนาวให้บางเจ้าก็ไม่มีมะนาวให้เจ้าที่ กล่องที่8ก็ไม่มีมะนาวให้นะ แต่ผัดสีแบบมืดๆหน่อยแบบสีซีอิ๊วเข้มเยอะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่า อันนี้ก็คือคำสุดท้ายหมูเจ้านี้ก็จะแบบเป็นหมูเนื้อสดที่ไม่ได้การหมักอะไรก็จะแข็งๆเหนียวๆอะไรประมาณนี้ รสชาติก็ได้พอประมาณหนึ่งนะฮะเจ้านี้ แต่หมูเนี่ยเคี้ยวยากนิดนึง แล้วเวลากินมันก็จะเป็น เหมือนกลิ่นต้นหอมอะขึ้นมานะครับผมแล้วก็ รสชาติก็แฉะๆ ก็ประมาณนี้นะข้าวผัดเมืองไทยก็จะประมาณนี้แหละรสชาติก็ ไม่รู้ถูกปากคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ผัดร้อยเจ้าก็ผัดไม่เหมือนกันนะครับผม ก็โอเคขอพูดปิดท้ายนิดหนึ่งคือข้าวผัดเนี่ยจากที่เรากินเนี่ย การปรุงของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแล้วแต่ชื่นชอบของพ่อค้าแม่ค้านะครับแล้วก็การกินเนี่ยแบบมันก็อร่อยอยู่ประมาณหนึ่งถ้าไม่อร่อยก็คือกินไม่ได้หรอก ก็รสชาติของข้าวผัดส่วนใหญ่จะไม่เค็มแล้วก็บางเจ้าก็จะติดแบบไหม้ก้นกระทะนะครับแบบผัดข้าวให้แบบมีกลิ่นไหม้ ที่ก้นกระทะ เพื่อ <coughs> เพิ่มความหอมให้กับข้าวผัด แต่ส่วนใหญ่ที่ผมกินมา9เจ้าเนี่ยไม่ใช่9นะทั้งซอยเนี่ยที่ผมกินทุกร้านอ่ะ คือเขาก็จะผัดแบบแฉะๆอย่างเงี้ยแหละครับไม่มีแบบ ไม่มีแบบว่าผัดแห้งๆแต่ว่าแฉะๆอย่างเงี้ยคือข้าวผัดเนี่ยก็จะมีข้อเสียอย่างคือเขาใส่น้ำมัน น้ำมันจะเข้าไปทอดหมูทอดไข่อะไรก่อนแล้วก็เอาไปคลุกกับข้าวนะครับ ในการ ทำข้าวผัดต่างสูตรต่างๆแต่ถ้าสำหรับที่ผมทำอ่ะ น้ำมันก็ใช้เหมือนกันแต่ใช้น้อย <coughs> หรืออาจจะไม่ใช้เลยก็ได้เอาหมูไปก้นกระทะ แล้วก็ ผัดให้มันมีกลิ่นไหม้นะครับผมแล้วก็มันจะมีความหอมของข้าวผัดของ ในการผัดอ่ะ ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่ซอสหรือไม่ใส่ซอสอะไรก็แล้วแต่ <coughs> ถ้าผมผัดผมก็จะใส่ซอสมะเขือเทศด้วย แต่ที่ผมกินทุกเจ้ามาในที่นี้ไม่มีใครใส่ซอสมะเขือเทศเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นซีอิ๊วแล้วก็น้ำมันหอยผงชูรสอะไรพวกนี้ปกติเลยนะครับผมซึ่งหายากมากและเจ้าสุดท้ายนี้ก็คือไม่มี มะเขือเทศเพิ่มความหวานให้กับข้าวผัดนะครับ เพราะว่าข้าวผัดที่ผมกินแบบดั้งเดิมอ่ะ หนึ่งที่มันจะต้องมีนะคือต้นหอม มีหอมใหญ่แล้วก็มะเขือเทศเพิ่มความหวานนะครับ ก็คือแล้วแต่ใครจะผัดส่วนเครื่อง พวกเนื้อหมูไก่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราจะผัดคือมันได้เหมือนกันหมดทุกอันเลยนะครับผมแล้วก็ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะกินเนื้ออะไรเพราะว่าอย่างที่ผมทำให้ดูก็คือมันจะเป็นผัดเงี้ย แต่สิ่งอีกเมนูหนึ่งที่ข้าวผัดเมืองไทยที่มันโดดเด่นก็คือข้าวผัดต้มยำซึ่ง ผมว่าประเทศอื่นไม่มีอ่ะ <laughs> ข้าวผัดต้มยำนะครับผม คือมันก็อร่อยอ่ะ โอ้ย มันก็อร่อยแบบเป็นเครื่องต้มยำแบบมินิมินิแล้วเราก็เอาไปเข้าก็ไปคลุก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  สะอึกอ่ะนี่ขนาดกินน้ำแล้วนะเนี่ย โอเค ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะทำอะไรกันต่อนะฮะ ช่วงโควิดก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนอยู่รอดปลอดภัยกันด้วยนะครับผม แล้วก็โควิดสายพันธุ์ใหม่ระบาดอีกแล้ว ไอสายพันธุ์อะไร 1.2 อะไรของมันอะที่มันกลายพันธุ์มาอีกแล้วนะครับดื้อยามาจากอินเดียอีกแล้วนะไม่ใช่เดลต้าแล้ว ก็อันนี้ก็ เป็นสายพันธุ์ที่แบบว่าติดแล้วไม่รู้ตัวว่าติดนะครับผมแล้วก็อันตรายมาก แล้วก็สุดท้ายเราก็จะป่วยตาย แล้วก็ <coughs> ถามว่าตัวเลขยอดคนเสียชีวิตเนี่ย บางทีที่ผมพูดไปอ่ะ คือแบบอาจจะญาติพี่น้องหรืออะไรใครก็แล้วแต่ก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็จะบอกว่ากลุ่มเพื่อนผมกับญาติผมก็มีเริ่มเสียชีวิตกันแล้วนะครับผมว่าเสียชีวิตจากการเป็นโควิดด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า ผมพูดแล้วแบบ เอ๊ะก็ไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวเราหรือญาติเรามาคอมเมนต์งี้บางทีแล้วก็หดหู่ใจ คือเราไม่อยากให้หนึ่งใน ผู้เสียชีวิตนั้นเป็นญาติพี่น้องเราหรือเป็นเพื่อนเรานะครับผมก็ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยกันด้วยนะครับผม ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ และอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ